ทารกในช่วงแรกเกิดที่กินนมนะคะ โดยเฉพาะนมผสมนะคะ ถ้าลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ค่ะ อันดับแรกพูดถึงเรื่องของการให้ลูกกินนมแม่ก่อนนะคะ ลูกกินนมแม่เนี่ยโอกาสที่จะเกิดลิ้นฝ้าขาวเนี่ยเกิดได้นะคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ลูกดื่มน้ำหลังจากที่ให้กินนมแม่นะคะ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดทุกครั้ง ทำความสะอาดลิ้นนะคะ หลังที่จากลูกกินนมแม่ก็ได้ เพราะลิ้นฝ้าขาวเนี่ยจะมีภูมิต้านทานนะคะ จากนมแม่เนี่ยค่ะอยู่ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากกินนม อาจจะทำความสะอาดแค่ตอนเช้านะคะ หลังลูกตื่นนอน แล้วก็อาจจะก่อนนอนแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกกินนมผสมนะคะ ลิ้นฝ้าขาวเนี่ยจะมากกว่าสะสมความขาวฝ้าขาวเนี่ยจะสะสมมากกว่าลูกกินนมแม่ คุณแม่ควรจะมีการทำความสะอาดที่บ่อยขึ้นนะคะ อย่าให้สะสมเยอะ เพราะสะสมเยอะนะคะ ลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวเนี่ยก็จะอาจจะมีการสะสมของเชื้อรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมผสม แล้วลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวหนาเนี่ย ควรที่จะมีการทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากลูกกินนม แต่การทำความสะอาดหลังจากกินนมเนี่ยก็อย่าทำทันทีนะคะ เดี๋ยวลูกสำลอกหรืออาเจียนออกมานะ อาจจะเว้นก่อนให้นมย่อยก่อนก็ได้ค่อยทำหลักการก็คือคุณแม่อาจจะใช้ผ้าอ้อมนะคะ ชุบน้ำอุ่นนะ น้ำต้มสุกที่อุ่นๆเนี่ยค่ะ กวาดลิ้นเช็ดตามลิ้นกระพุ้งแก้มหรือว่าเหงือกของลูกนะ หรือจะใช้ผ้าก๊อซก็ได้ที่สักๆ ไม่แนะนำใช้ผ้าลื่นๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ฝ้าขาวเนี่ยไม่หลุดออกไป คุณแม่อาจจะใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าอ้อมสักๆสะอาดนะคะ ไม่ใช่ผ้าที่เช็ดปัสสาวะลูกเหมือนความเชื่อโบราณนะคะ ใช้ผ้าอ้อมหรือผ้าก๊อซเนี่ยค่ะ ชุบน้ำอุ่นๆนิดนึงนะคะ ทำความสะอาดลิ้นของลูกนะคะ แล้วก็พวกกระพุ้งแก้มที่เป็นฝ้าขาว ซึ่งถ้าดื่มนมผสมเนี่ยก็อาจจะทำความสะอาดบ่อยหน่อย เพราะโอกาสที่จะเกิดฝ้าขาวได้เยอะ สำหรับทารกที่กินนมผสมนะคะ คุณแม่อาจจะให้ดื่มน้ำตามเล็กน้อยก็ได้ หรือจะไม่ให้ดื่มน้ำตามก็ได้ หลังจากที่ลูกกินนมนะคะ ถ้าดื่มก็ดื่มนิดหน่อย อย่าดื่มเยอะจนเกินไปนะ ถ้าให้กินเยอะจนไปเดี๋ยวลูกท้องอืด เดี๋ยวลูกอิ่มน้ำไม่รับนมอีกนะคะ แต่ถ้าลูกกินนมแม่ไม่จำเป็นเลยที่จะให้ลูกดื่มน้ำตามนั่นเองค่ะ